สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมกุศลหาญสูงเนินนะครับช่อง KaLaLand วันนี้ผมจะพาท่านมาดู ต้นสมุนไพร ที่เรียกกันว่าฟ้าทลายโจรนะครับ จะเป็นต้นแบบนี้อันนี้ต้น ต้นเล็กนะครับต้นใหญ่ ปกติต้นใหญ่มีเยอะแยะเลยครับแต่มันหน้าแล้งแล้วมันจะ มันจะตายนะครับ มันจะออกดอกแล้วมันก็จะตายนี่ต้นเล็กๆออกดอกแล้ว นี่นะครับอันนี้อันนี้ต้นใหญ่หน่อยแต่ พอดอกร่วงมันก็จะตายนะครับ อันนี้ นี่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ตายแล้ว ฟ้าทลายโจร สรรพคุณส่วนใหญ่ก็ จะแก้ไข้นะครับ แก้ปวดหัวแก้ไข้ ทีนี้ ครั้งที่แล้วผมเคยแนะนำว่า ถ้าใคร ใคร ดื่มมากนะครับ ดื่มแอลกอฮอล์มากแล้วเกิดอาการเมาค้างปวดหัว ผมแนะนำคลิปที่แล้วนะครับ ให้ ใช้ ยาพารา แบบนี้นะครับ หรือแบบไหนก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เมาค้างแต่ว่า คำว่ายานะครับคำว่ายา เรา กินมากเกินไปมันก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ สูตรสอง ผมก็เลยแนะนำให้มาใช้ ฟ้าทลายโจรแบบนี้นะครับ ถ้าท่านมีท่านก็ เอาไปทั้งต้นทั้งใบนะครับเอาไปต้มน้ำ แล้วก็ดื่มน้ำมันนะครับ สูตรนี้ก็จะแก้ วิการเมาค้างการปวดหัวได้เหมือนกันนะครับ แต่มันขมมาก นะครับ พอมันขมมากปั๊บเราก็เราก็จะกินไม่ได้ยิ่งคน ไม่ชอบความขมนะครับ เราก็จะดื่มน้ำขมๆไม่ได้ ทีนี้เราจะทำยังไงดี จะให้มันรับประทานได้ง่ายที่สุด ถ้าท่านดื่มขมดื่มน้ำขมๆไม่ได้ท่านก็ผมขอแนะนำให้ใช้แบบนี้เลยนะครับ แบบ แคปซูล ไปซื้อ ที่ร้านเลขเจ็ดก็ได้นะครับร้านขายยาก็ได้ร้านเลขเจ็ดก็ได้ นี่ กินง่าย กินง่ายนะครับไม่ต้องขม ลองดูนะครับ ที่ ที่ผมพา ผมแนะนำท่าน ผมไม่ผมไม่ได้ให้ท่านเชื่อนะครับแต่ผมให้ท่านลอง นะครับ ตามตำรากาลามสูตรท่านบอกว่าอย่าเชื่อเพราะว่าคนคนนั้น เป็นด็อกเตอร์เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง แต่จงเชื่อเพราะว่าเราได้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้ว เราค่อยเชื่อ นะครับลองดูนะครับ สูตรสมุนไพร ปลอดภัยไม่เป็นอันตราย อย่าลืมกดติดตามนะครับถ้ามีอะไรดีๆแล้วผมจะเอามาลงให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังกัน อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับมีอะไรใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ